วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ผ่านระบบซูม สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายจัดรายการมีเรื่องมาเล่าโดยพระครูสมุห์สนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของบุญนิวส์ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์นำข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เริ่มต้นกันที่บรรยากาศงานบุญของวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลกร่วมพิธีกรรมผ่านระบบซูมค่ะ ภายในงานมีพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีอนุโมทนาผ่านระบบซูมจากหลายประเทศ เสมือนหนึ่งว่าทุกท่านได้ร่วมพิธีณศูนย์กลางพิธี โดยทุกท่านได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผา บูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายยารักษาโรค พิธีกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ พิธีกล่าวคำถวายข้าวสารและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะประธานบุญพิธี รวมทั้งสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมผ่านซูม ทั้งในประเทศและต่างประเทศทั่วโลก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ พร้อมทั้งได้นำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์ซึ่งพิธีกรรมในงานบุญครั้งนี้ก็ยังความปลื้มปิติให้เกิดขึ้นกับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง โดยพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสามารถร่วมอนุโมทนาบุญ และร่วมสั่งสมบุญในพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Zoom ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่าโดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะ สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายได้จัดรายการมีเรื่องมาเล่า
การ เอื้อเฟื้อ
โดยพระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส
สาธารณะ ก็ขยายความโอวาท
ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
จากหลวงพ่อธรรมชโยนะ ที่
ทาง ดับเบิลยู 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 ดอทซูม
โอวาทเนี่ย
ศูนย์ เจ็ด สอง ดอทคอม
ทุกภารกิจ
โดยในเทปที่ออกอากาศเมื่อวันที่สิบ
ฝึกจิตได้ อ่า
มิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนนี้ใจยังอยู่ที่ศูนย์กลางกายกันหรือเปล่าเอ่ย
ได้นำเสนอเรื่อง
ดูรายการไปก็ปล่อยใจนิ่งๆ
ต้องให้ได้อย่างนี้สิ ในโอกาสนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส
เชื่อมเข้าไปสู่ภายใน อย่าง
ท่านได้นำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโย
สบายๆนะ สบายๆเราเป็นพระพระเป็นเรา
มาให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนที่ท่านจะนำภาพผู้แทนวัดพระธรรมกาย
เราเป็นหลวงพ่อธรรมชโยรี นะ เมื่อวันที่เจ็ด
มูลนิธิธรรมกาย
มิถุนายนที่ผ่านมาโรงพยาบาลสนามที่หนึ่ง
ร่วมกับบริษัทดีเน็ตเทคโนโลยีจำกัด ได้มอบกล้องวงจรปิด Two Way Talk จำนวนแปดตัวให้กับโรงพยาบาลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
เพื่อ ติดตั้งอำนวยความสะดวกเป็นการแบ่งเบา ภาระของบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วย
สำหรับติดตั้งในส่วนงานดูแลผู้ป่วยโควิด
แล้วก็สนับสนุนให้มีการป้องกัน
สิบเก้า
โดยพระมหานพพร
ที่ชั้น หกของโรงพยาบาลธัญบุรี
ปุญญชโยรองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร
เพื่อใช้ระบบไอทีเสริมประสิทธิภาพ
ก็เป็นตัวแทนวัดพระธรรมอิเน็ตเทคโนโลยีด้วย
และแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์
โดยมีนายแพทย์สราวุธธนเสรี
ในการดูแลผู้ป่วยอย่างทั่วถึง
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็
รวมทั้งสนับสนุนการดำเนินงานป้องกันโรคโควิด
เป็นข่าวอีก
สิบเก้า
ข่าวหนึ่ง
ของโรงพยาบาลธัญบุรี
นอกจากนั้น ที่วัดพระธรรมกายเองก็
พร้อมด้วยภาพที่อาสาสมัครฝ่ายโภชนาการ
จัดเตรียมถุงยังชีพช่วยเหลือผู้มัชชาพระสงฆ์
วัดพระธรรมกายได้จัดเตรียมอาหารปรุงสุกใหม่ไม่ซ้ำเมนู
ผู้นำ ขับเคลื่อนหมู่บ้าน
วันละสี่ร้อย กล่อง
รักษาศีลห้าแห่งชาติ
ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี
ในจังหวัดปทุมธานีนะ เนื่องจากพระดำริของเจ้าประคุณสมเด็จ
และยังได้จัดเตรียมถุงยังชีพจำนวนห้าร้อย
พระอริย
ชุด
อริย
ที่จะส่งมอบให้กับผู้แทนสมัชชาพระสงฆ์
วงศาคตยศีลห้าแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี
ผู้นำขับเคลื่อนหมู่บ้านรักษาศีลห้าแห่งชาติจังหวัดปทุมธานี
เพื่อที่ จากการแพร่ระบาดของ โรคโควิดสิบเก้า ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย
เพื่อที่จะได้นำไปส่งมอบ
โดย สำหรับ
ลงสู่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด
นมกล่องพร้อมดื่ม วุ้นเส้นอบแห้ง
สิบเก้า
ปลากระป๋องน้ำปลาเพื่อมอบเป็นสาธารณสงเคราะห์กันกิจกรรมเป็นไปเพื่อบุญกุศล
ในเดือนมิถุนายนนี้อีกด้วย และในรายการท่านยังได้พูดถึงการบริหารจัดการภายในวัดพระธรรมกาย
แล้วข่าวนี้ก็ยังไปต่างประเทศเยอะแยะเลย
ที่มีประสิทธิภาพ
ตั้งแต่สวดมนต์ข้ามปีมาฆบูชาออนไลน์
ซึ่งจะทำให้งานด้านพระพุทธศาสนาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบระเบียบ
วัน คุ้มครองโรคออนไลน์เนี่ยจะทำอยู่วิสาข
ทั้งยังมีกิจกรรมสาธารณกุศล
บูชาออนไลน์
กิจกรรมสาธารณสงเคราะห์
ด้วยระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพนั่นแหละ
โดยทุกกิจกรรมก็เป็นไปเพื่อบุญกุศลค่ะ
ทีนี้ก็ไป อย่างที่บอกว่านะตั้งชื่อตอนไว้เนี่ยต้องให้ได้อย่างนี้สิ คือ การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเนี่ย มันจะทำให้การดำเนินงานพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีประสิทธิภาพเป็นระบบระเบียบนะหลายๆท่านชื่นชมวัดพระธรรมกายมาว่า วัดพระธรรมกายมีการจัดการที่เป็นระบบมีบุคลากรที่มีคุณภาพแม้เจอสถานการณ์วาเลนไทน์สี่สี่นะ วาเลนไทน์สี่สี่ที่ผ่านมาเราก็ยังสามารถขับเคลื่อนองค์กร ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีกิจกรรมเยอะแยะ มีสาธารณกุศลสาธารณสงเคราะห์ ผลการสอบบาลีอยู่ในระดับแนวหน้า มีการบวชพระบวชเณรอย่างต่อเนื่อง ทุกกิจกรรมเป็นไปเพื่อบุญกุศล แล้วข่าวนี้ก็ยังไปต่างประเทศเยอะแยะเลย ตั้งแต่สวดมนต์ข้ามปี มาฆบูชาออนไลน์ วัน คุ้มครองโลกออนไลน์ จนกระทั่งถึงวิสาขบูชาออนไลน์นะ ด้วยระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพอย่างนี้แหละ หลวงพี่ก็ไป อย่างที่บอกว่าไป ทำงานวิจัย ในปริญญาโทเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการวัดพระธรรมกายเนาะ เรามีทั้งทฤษฎีทางโลกแล้วก็ทางธรรม ทฤษฎีทางธรรมเนี่ยอย่างที่เล่าไปแล้วเมื่อวานคือสัปปายะเจ็ด นะ สัปปายะเจ็ดที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ สบายเจ็ดอย่าง สบายในเรื่องอะไรบ้าง อาวาส โคจร ผัสสะ บุคคล โภชนะ อุตุ อิริยาบถ ผัสสะนี่ก็ข้อสามผัสสะก็คือเรื่องธรรมะนะ เรื่องธรรมะ ส่วนอิริยาบถก็คือแปลงมาเป็นโครงการต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ โครงการอบรมทุกวัย มาได้หมดเลย ทั้งเยาวชนชายหญิง ท่านสาธุชนชายหญิง รวมทั้งโครงการบวชพระต่างๆ นี่คือสัปปายะเจ็ด เป็นหลักธรรมทางโลกที่เขาใช้ดูว่า วัดนี้บริการจัดการเป็นยังไงบ้าง ซึ่งก็ได้ครบถ้วนทุกประการ ทีนี้เพื่อความสมบูรณ์เราก็ต้องนำทฤษฎีทางโลกที่เขายอมรับมาปรับใช้ด้วยว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง จริงๆวัดเราก็ทำ กันไปเรื่อยๆ กึ่งๆมวยวัดนะ ก็ไม่ได้สนใจเรื่องทฤษฎีหรอก แต่ว่าพอหลวงพี่ไปศึกษาเนี่ย ก็ลองนำทฤษฎีข้างนอกมาจับดูว่าเอ๊ะทฤษฎีที่เขายอมรับในระดับนานาชาติระดับโลก เรื่องการบริหารจัดการเนี่ยของวัดเนี่ยมีครบถ้วนตามหลักเกณฑ์หลักการข้างนอกหรือเปล่า โดยทฤษฎีที่นำมาใช้ก็คือทฤษฎี POSDCORB นะ ทฤษฎีนี้ก็เป็นแนวคิดของนายลูเทอร์กุลิก ซึ่งคนนี้เนี่ยเกิดที่ เมืองโอซาก้านะ ก็เป็นคนคิดทฤษฎีเรื่อง POSDCORB เรื่องการบริหารจัดการ โดย POSDCORB เนี่ยย่อมาจาก หลักการบริหารของนักบริหารมืออาชีพที่เขาได้ทำวิจัยแล้วว่าองค์กรต่างๆ ถ้าจะประสบความสำเร็จต้องมีอย่างน้อยหลักๆเนี่ยเจ็ดประการเหล่านี้ Planning ก็คือการวางแผน ทุกที่ต้องมีการวางแผนหมดเลย นะ การทำงานทั้งหลายต้องมีการวางแผน จะวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนเพื่อให้การจัดการการทำงานมีประสิทธิภาพ ข้อสองก็คือ organizing คือการจัดการองค์กร นะ จะแบ่งการจัดการองค์กรเป็น ประเภทงานต่างๆก็ได้ หรือเป็นประเภทแบบเฉพาะทางก็ได้ อย่างวัดเราการจัดการเช่น มีงานด้านเผยแผ่ด้านต่างประเทศ ด้านบุคลากร ด้านประชาสัมพันธ์ แล้วก็แล้วก็เรามีแบบ specialist นะ เช่น ทางด้านเยาวชน อ่า หรือทางด้านพุทธศิลป์ เฉพาะทางไปเลย อย่างนี้เป็นต้น ข้อสามคือ staffing มีการจัดการเรื่องบุคลากร ข้อ สี่ คือ directing นะการอำนวยการก็เป็นศิลปะของการบริหารจัดการ ซึ่งองค์กรใดก็ตามถ้าผู้นำหนึ่งมีภาวะผู้นำ leadership มีมนุษยสัมพันธ์หรือ human relation ความสัมพันธ์ของบุคลากรในองค์กรอย่างนี้เป็นต้น มีการสร้างแรงจูงใจ motivation มีการตัดสินใจที่ดีนะ องค์กรนั้นมีการอำนวยการที่ดีอย่างเงี้ยก็จะมีประสิทธิภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ ข้อ ห้า coordinating ก็คือการประสานงานในองค์กรนะ ยิ่งประสานงานดี ยิ่งมีประสิทธิภาพ ยิ่งมีความสามัคคี แล้วก็รู้พร้อมกัน ขับเคลื่อนพร้อมกันไปทั้งองค์กร ถ้าองค์กรใดมีการประสานงานที่ดี ประสิทธิภาพการทำงานจะสูง แล้วจะขับเคลื่อนไปได้เร็ว ทั้งสถานการณ์ปกติ และสถานการณ์ที่เกิดวิกฤต ตรงนี้สำคัญนะ รวมไปถึงการ reporting ด้วย ข้อ หก การรายงานการประชุมและการสื่อสาร ถ้าองค์กรใด วัดใด หน่วยงานใดบริษัทใด มีการประสานงานมี reporting อย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารจะไม่สับสนนะ วัดพระธรรมกายนี่ก็กำลังปรับปรุงเรื่องการสื่อสารอยู่นะ แต่ก็พยายามทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ ทั้งสื่อสารภายในและสื่อสารภายนอกนะ ทุกกิจกรรมมีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นต้องมีการบริหารเรื่อง budgeting คือการควบคุมเรื่องงบประมาณ และมีการตรวจสอบได้ กุลิกบอกว่าถ้าองค์กรใดมีคุณสมบัติทั้ง เจ็ด ข้อนี้ องค์กรนั้นขับเคลื่อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล และจะมีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้ ข้างนอกเขามีอย่างนี้ ถ้าจะประสบความสำเร็จ แล้วรู้สิ วัดพระธรรมกายมีไหม โอ้ มี แสดงว่าที่ขับเคลื่อนไปได้ แม้เราไม่ได้มีทฤษฎีอย่างนี้นะ แต่พอเอาทฤษฎีข้างนอกมาจับ ปรากฏว่าครบถ้วนบริบูรณ์
ไปติดตามกิจกรรมงานบุญที่ภาคใต้กันบ้างค่ะ ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบซูมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบูชาข้าวพระออนไลน์ผ่านระบบซูม โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส และประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ซึ่งทางศูนย์ได้จัดเตรียมภัตตาหารหวานคาวอันเลิศรสสำหรับบูชาข้าวพระ โดยมีการจัดอย่างประณีตงดงาม เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และทุกท่านต่างสวมชุดขาวมาร่วมงาน พร้อมทั้งปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดอีกด้วย โดยสาธุชนบางส่วนได้ร่วมประกอบพิธีกรรมและสั่งสมบุญอยู่ที่บ้านผ่านทางระบบซูม และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกันครั้งนี้ ซึ่งพิธีกรรมดำเนินไปอย่างเรียบร้อย อย่างความรู้สึกปลื้มปิติแก่ผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทางด้านของธุดงคสถานชลบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาตรงกับวันพระแรม สิบสี่ ค่ำเดือน เจ็ด ธุดงคสถานชลบุรีได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้ถวายผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร ถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญครั้งนี้ สาธุชนทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ พร้อมกับชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญด้วย เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธแสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านเหล่านั้นจะละโลกไปแล้วก็ตาม แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน เพื่อให้ท่านรอดพ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพ ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ คุณสุชาดาระยะอินก็ได้นำภาพบรรยากาศกิจกรรมงานบุญในต่างประเทศค่ะ มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามรับชมด้วยความปลื้มปิติในช่วง World News ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสำหรับในช่วง World News ในวันนี้นะคะ เราก็ได้รวบรวมข่าวสารกิจกรรมงานบุญจากต่างประเทศ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราก็มีภาพกิจกรรมงานบุญณวัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ ภายในงานกัลยาณมิตรจิราพรประจบจันทร์กัลยาณมิตรนอร์เบิร์ต เด็กชายฟิลิปปีเตอร์กัลยาณมิตรสุภวินศาสตร์จีน และกัลยาณมิตรวาสนาศรีสม เป็นประธาน กดปุ่มไฟโต๊ะหมู่บูชาข้าวพระ จากนั้นเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ก็ได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้ร่วมกัน สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดบทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีกัลยาณมิตรปาริมาธรรมปริพัตตา กัลยาณมิตรพิมฟันคัสเตลเลน และกัลยาณมิตรชนทิชานิทาน เป็นประธานนำกล่าวคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุ พิธีทอดพระป่าสามัคคี ประจำเดือนมิถุนายน โดยมีเจ้าภาพสองท่าน ได้กล่าวถวายผ้าป่าผ่านทางออนไลน์ ได้แก่ กัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ และกัลยาณมิตรบุญจันทร์เขียวทอง พิธีถวายกองบุญยานพาหนะแก้ว โดยมีกัลยาณมิตรลินดายิ้มพระ และกัลยาณมิตรจำเนียนแห้งสุน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรชนทิชานิทาน และกัลยาณมิตรอัญชลีอุบลรัศมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญภัตตาหารและน้ำปานะ โดยมีคุณพ่อสวัสดิ์พินโยสวัสดิ์สิทธิ์ และตัวแทนกลุ่มลูกตะวันธรรม คือกัลยาณมิตรอัจพิมาเขื่อนคำ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย สำหรับกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ แม้จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แต่ทุกท่านก็ได้สั่งสมบุญร่วมกัน ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญกันทุกคน เช่นเดียวกับวัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดพระป่าเพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส สำหรับพิธีกรรมภายในงาน คณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็น และปฏิบัติธรรมร่วมกัน เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อสร้างวัดพระธรรมกายแคนซัส โดยประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรภูเวียงคำนคร ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรโทนี่ กัลยาณมิตรทีน่าบะทุมมี ส่วนกัลยาณมิตรพัสดาศูนย์ดารา เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิตบูชาข้าวพระ จากนั้นประธานนำกล่าวและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมบูชาข้าวพระ และได้รับชมประมวลภาพทบทวนบุญ เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และประมวลภาพการปรับปรุงซ่อมแซมวัดพระธรรมกายแคนซัส ทั้ง ห้า จุดสำคัญที่ท่านเจ้าภาพทุกท่านได้ร่วมบุญ และในโอกาสนี้ พระใบดีกากิติกิติโก เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคนซัส ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระว่า ในหนึ่งเดือนก็มีเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น จึงไม่อยากให้พลาดบุญสำคัญนี้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถ่ายภาพประวัติศาสตร์ อย่างความปลาบปลื้มใจให้สาธุชนทุกท่าน ทั้งที่รับชมผ่านโปรแกรม Zoom และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่ง คุณผู้ชมคะ ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ การสั่งสมบุญและการปฏิบัติธรรมนั้น ถือได้ว่าเป็นภารกิจสำคัญที่ทุกท่านจะต้องปฏิบัติให้ได้ทุกวัน เพราะว่าเมื่อใจใสใจสว่างและมีบุญแล้ว ก็จะสามารถนำพาพวกเราผ่านวิกฤตการณ์โรคระบาดในครั้งนี้ไปได้ค่ะ และช่วงนี้ World News ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
และวันนี้นะคะ บุญนิวส์ก็มีสถิติ สิบ อันดับของการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรทั้งในระดับประเทศ และในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไปติดตามกันค่ะว่ามีจังหวัดใดบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ในวันนี้ค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับ หนึ่ง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ สอง จังหวัดสระบุรี อันดับ สาม จังหวัดอ่างทอง อันดับ สี่ จังหวัดมหาสารคาม อันดับ ห้า จังหวัดนครราชสีมา อันดับ หก จังหวัดเลย อันดับ เจ็ด จังหวัดสกลนคร อันดับ แปด จังหวัดสิงห์บุรี อันดับ เก้า จังหวัดกาฬสินธุ์ และอันดับ สิบ จังหวัดอุบลราชธานี ส่วน สิบ อันดับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ อันดับ หนึ่ง แก้วภูธร แปด อันดับ สอง นครหลวง สิบ อันดับ สาม นครหลวง หนึ่ง อันดับ สี่ นครหลวง สิบสี่ อันดับ ห้า นครหลวง หก อันดับ หก นครหลวง สิบเจ็ด อันดับ เจ็ด นครหลวง เก้า อันดับ แปด นครหลวง สิบสอง อันดับ เก้า นครหลวง สิบหก และอันดับ สิบ นครหลวง สิบเอ็ด ค่ะ และช่วงนี้ค่ะ บุญนิวส์ก็มีผังรายการที่น่าสนใจมาแจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบ เพื่อจะร่วมพิธีกรรมผ่านซูมมุ่งสู่ สิบเอ็ด ล้านซูมค่ะ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีห้องสำนักเผยแผ่ พิธีบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สี่ หรือ ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช พี โอ สแลช สี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ จังหวัดสงขลา มีพิธีบูชารัตนเจดีย์สิริปทุมสวรรค์ และในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที พิธีอธิษฐานจิตปิดแผ่นทองดวงแก้ว ฟังธรรมะ พร้อมทั้งปฏิบัติธรรม รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม สแลช เก้าสาม ม สแลช หนึ่ง หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี สแลช สองห้าหกสี่ สแลช เก้าสาม สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี แปดหนึ่งสาม ห้าห้าเจ็ดแปด เจ็ดสามสี่ศูนย์ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาพบกับรายการอานุภาพการภาวนาสัมมาอรหัง รับชม case study จากประสบการณ์ตรงของผู้ภาวนาอย่างตั้งใจ รับชมและร่วมกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช พี โอ สแลช สอง Meeting ไอ ดี เก้าห้าสี่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง Passcode ศูนย์เจ็ดสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาขอเรียนเชิญทุกท่านทบทวนธรรมะจากหลวงพ่อทัตตชีโวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช ทัตตชีโวเพจ Meeting ไอ ดี เก้าหกหก ห้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ห้าสี่ศูนย์ศูนย์ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง เวลา สิบเก้านาฬิกาสวดมนต์นั่งสมาธิ แผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์รับชมและร่วมพิธีกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม Meeting ไอ ดี แปดเก้าสอง แปดสามเก้าแปด เก้าสองเก้าสี่ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย ขอเชิญรับฟังธรรมะพิเศษ เรื่องผู้หญิงห้าบาป โดยพระอาจารย์เอกพลสุขปาโล รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก้วเมืองเลย ดอท คอม สแลช ซูม Meeting ไอ ดี แปดห้าสาม เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์ เก้าหกสามสี่ Passcode ศูนย์เจ็ดสอง เวลา ยี่สิบนาฬิกา Special Friday ศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง หก โดยพระมหาทศพรปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร และประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม จังหวัดบุรีรัมย์ รับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช เอ็น หก สแลช หนึ่ง Meeting ไอ ดี เก้าหนึ่งสี่ เจ็ดสามสามเจ็ด เก้าเก้าหกเก้า Passcode ศูนย์เจ็ดสอง โดยสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช แอล ไอ เอส ที ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ และในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ฝากเน้นย้ำถึงพระภิกษุสามเณรและสาธุชนผู้มีบุญที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่วัดทั้งในและต่างประเทศค่ะ ขอความกรุณาทุกท่านสวมหน้ากากอนามัยตลอดช่วงกิจกรรม และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวบุญนิวส์ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากสหรัฐอเมริกา หรือจะติดตามรับชมทั้งการรับชมสดและรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม หรือทาง Facebook Boonnewstv ค่ะ วันนี้เราจะปิดท้ายกันด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า ตังเวภัทเทกรัตโตติ คนที่ขยันแต่ละวันคือวันโชคดีค่ะวันนี้ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าวบุญนิวส์ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ